สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดีย ชาแนล นะคะ ค่ำแล้วนะพี่น้องนะ ก็ยายไม่อยู่เนาะไปรับหลาน เดี๋ยวเรามาลงมือทำกับข้าวกัน
เจ้าทำไมไม่เข้าไม่ขึ้นครัว
กลัวยามันหักเนาะ เจ้าไม่ย่านบอกถ้าเจ้าไม่ย่านเจ้าก็ขึ้น แม่ย่านมันหัก
เราแก๊สเคลื่อนที่นะฮะ เอฟ ซี
เอาเกลือเอาเอาเอาเกลือกับผงชูรสมาให้แม่หน่อยได้ไหมคะ มีขาตะไคร้นะเนี่ย ก็ไปเอามา
เบียร์ก็ไปซ้อมบอลยังไม่มานะฮะ
อืม วันนี้เรา ทำครัว เคลื่อนที่นะคะ ขาตะไคร้แล้วลูก นั่นไงรถแวบๆมาแล้ว ตั้งหม้อเลยพ่อ เออเดี๋ยวรอขาตะไคร้ก่อน วันนี้เราทำกับข้าวที่แคร่เลยนะพี่น้อง เพราะว่า
ไม่กล้าขึ้นครัว
ไม่กล้าขึ้นครัวนะคะพี่น้อง
<laughs>
<laughs> กลัวนะคะ กลัวมันหักนะ
อ่าเดี๋ยวก็มาแล้ว
ไฟรถมาละ เราทำกับข้าวตรงนี้แล้วกัน เราจะต้มไก่บ่หรือทำอะไรดี มีไก่
ต้มชั่วบ่
ไม่มีต้นหอมไปซื้อต้นหอมป่ะ
โม อยู่ที่ตู้เย็นมีไหม
อืม
เออมาถึงจนได้ไว้ลูกชายนี่
อะไรเต็มตะกร้าเลย
แบตไม่หมดบ่
ชาร์จด้วยเนาะไปจอดทางโน้น
ไปซื้อต้นหอมให้พ่อหน่อย
มันค่ำแล้วพอกันเนาะ
โค้ชแจกเสื้อด้วย
โค้ชแจกเสื้อด้วย
วันวันอังคารก็จะได้ไปแข่ง
มันราคาได้ไปแข่ง
แข่งไหนอีกลูก
นะ ไม่รู้ไปแข่ง
โอ้โห ผมตั้งมาเลยเนาะ เพื่อนไม่เอาไปขี่บ่
เออจอดจอดไว้ที่โรงรถ
มา
ทำอะไรกิน
ซั่วไก่
เร็วเร็วไหม
เร็วสี่สิบ
มา <laughs>
ไปไม่ได้ไปซื้อต้นหอม
ไปซื้อต้นหอมไหม
ซื้อไหน
บ้านพี่จินตลา
บ้านพี่จินตลา
ไปกับใคร
เอาเงินให้ลูกพ่อ
ไปก็ไป เรามันอยู่หน้ารถพ่ออยู่อยู่ เครื่องบนพวงมาลัยน่ะ วันนี้ แม่ยายไปรับหลานเนาะ
อืม เราก็พากันทำกับข้าวรอนะพี่น้องนะ ไม่ใช่ทำรอหรอกเราทำเราก็กินเลยเนาะ เสร็จแล้วกินเลย เดี๋ยวไปให้ไอเดียไปซื้อต้นหอมก่อนนะ ลืมบอกให้น้องซื้อมาเนาะ เราก็ดูหม้อพี่น้องนะ
นะ เอฟ ซี ทุกท่านครับก็ แม่มาต่อยไม่ ไม่กล้าขึ้นครัวนะ เอฟ ซี นะ
ไม่ยังไฟแค่ตาเดียวไหมนะ
นะ
ร่วมตา
สาเหตุที่ไม่กล้าขึ้นครัวเนาะ ครัวของเราก็ รับน้ำหนัก ไม่ได้เยอะนะฮะ เนาะมันก็นานหลายปีแล้วเนาะแม่เนาะ
อืม
ก็สิบ สิบสามปีได้นะฮะ เอฟ ซี ก็เลย เอามาทำตรงนี้เลยนะฮะพี่น้อง ครัวขึ้นเคลื่อนที่นะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเรา แวบไปดูอีกทีนะฮะ เอฟ ซี ไปดูว่าโอ้ไอเดียมาเร็วจังเนาะนู่นมาแล้วไปดูเขียดน้อยนะฮะว่า
เอาจานมาแม่มาต่อย
วันนี้มันมีหรือเปล่า
ไปเก็บไอ้นั่นให้พ่อ
นะ หืม
ไปเก็บอันเอาแก้วให้หน่อย
ผักแพรวอยู่ไหน
ว่างนี้
ตรงนี้พักพักแพรวได้อยู่บ่ เออเออ เฮ้ย ดูเขียดน้อยวันนี้นะฮะ เอฟ ซี เฮ้ย มีอยู่มีอยู่มีอยู่ เฮ้ย เดี๋ยวหาดูก่อน หาดูก่อน มันมัน มันเพิ่งค่ำเนาะทุกท่าน ดูก่อนดูก่อน นี่ไงนะ เอฟ ซี เขียดน้อย
เห็นว่าพอ
นี่ นี่นะเขียดน้อยนะเป็นแบบนี้นะ เอฟ ซี เนาะ ใครที่ไม่เห็นเขียดน้อยนะฮะ นี่คือเขียดน้อยนะฮะ เอฟ ซี นี่นะฮะ เดี๋ยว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 ให้ให้มันมืดกว่านี้ก่อน โอ้นี่ไงอู้ มันออกมันเพิ่งออกมา มาเออมัน มันกระดองมาหาไฟนะฮะ เอฟ ซี นะ ลุงนี้ เก็บบักแพรวหน่อยเด้อ นะ โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวได้การเลยเดี๋ยว ไปเอา เอาที่มาใส่ก่อนนะฮะ เอฟ ซี นะ เยอะเลยไอเดีย
พอเอาแง่งอยู่บ้านลุงก็ได้ปะ
ไปเอาแยงอยู่บ้านลุงป่ะ ไอเดียไปเอาแยงเนาะ เนี่ยเดินจนเป็นทางนะฮะ เดินจะเป็นทางเลย อ่ะก็เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก่อนนะ เอฟ ซี เราจะไปส่องเขียดกัน นะครับ
โอ้สิบบาทวันนี้
ฮะ อะไรนะแม่
สิบบาทแล้ว
ได้ยินว่าสิบบาทสิบบาท นะก็ เนื่องจาก ครัวรับน้ำหนักไม่ได้นะ เอฟ ซี ก็เลย แม่มาต่อยไม่กล้าขึ้นเนาะ อ่า ก็เลยมาทำตรงนี้เลย วันนี้เสนอเมนู ซั่วไก่ นะครับ นี่
วิธีการทำ
โอ้โห นี่นะ ใส่ลงไปเลย นะ โอ้วันนี้ร้อนเนาะ ร้อนอบอ้าวนะฮะ
ร้อนจริงๆ
อืม คิดว่ามันจะหนาวที่ไหนได้ร้อนนะฮะเอฟซี
มดอันนี้กัด
หืม
มดอะไรก็ไม่รู้
อืม มาต่อยก็โน้นนะฮะไปขึ้นไปใส่ข้าวนะฮะ เอฟ ซี
มาต่อยเป็นคนนึ่งข้าว
เออนึ่งข้าวเนาะมาต่อยก็ นะฮะ เดี๋ยว
เราก็มีครัวเคลื่อนที่
ให้แม่มาต่อยเนาะ โทรไปหาน้องๆนะครับวันไหน ทที่น้องๆพร้อม อืม หลังจากทานข้าวเสร็จเดี๋ยวให้แม่แม่มาต่อยโทรไปหา นะครับ
ต้องหาใคร
หาน้องๆไงวันไหนเราจะพร้อมไปทำคอนเทนต์กัน
เห็นเห็นไอ้ก้าวลงคลิปบอกบ้านไอ้ก้าวฝนตกไม่ใช่บอก
อืมฝนตก
มันแปลกนะทำไมฤดูหนาวฝนตก
โอเคครับคลิปนี้โอ้ไอเดีย ไปเอาเบ็ดมาเลยนะ เออ พร้อมหรือยังลูก เดี๋ยวเดี๋ยวทานข้าวก่อนเดี๋ยวเราค่อยไป นะครับโอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ
แม่ ล้างล้างให้หน่อยล้างให้หน่อย